สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเสียงดังเสียงค่อยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ในเนื้อหานี้อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ เสียงดังเสียงค่อยเกิดขึ้นได้อย่างไร มาดูความหมายของเสียงดังค่ะ เสียงดังหมายถึง เสียงที่มีแหล่งกำเนิดเสียงมีพลังงานในการสั่นมาก และพลังงานเสียงเดินทางมายังหูของผู้ฟังมากนั่นเองค่ะ เสียงค่อย หมายถึง แหล่งกำเนิดเสียงมีพลังงานในการสั่นน้อย และพลังงานเสียงเดินทางมายังหูผู้ฟังน้อยนั่นเองค่ะ เสียงดังเสียงค่อย มีหน่วยเป็นเดซิเบล โดยใช้เครื่องมือวัดระดับเสียงในการวัดค่ะ เสียงที่มนุษย์ทนฟังได้ ซึ่งกำหนดโดยองค์การอนามัยโลกคือ อยู่ที่ระดับเสียง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูเกร็ดความรู้เรื่องเสียงดังเสียงค่อยกันเลยนะคะ เสียงที่เราได้ยินนะคะ มีทั้งเสียงดังและเสียงค่อยแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยพลังงานที่มาก ก็จะให้เสียงดัง แต่ถ้าเกิดว่าสั่นด้วยพลังงานเสียงที่น้อย ก็จะให้เสียงค่อยหรือเสียงเบานั่นเองนะคะ และก็ขึ้นอยู่กับพลังงานเสียงที่เดินทางมายังหูของเราด้วยนั่นเองนะคะ ว่าพลังงานเสียงนั้นเดินทางมาถึงหูของเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ ต่อไปมาดูมลพิษทางเสียง มลพิษทางเสียงคืออะไร มลพิษทางเสียงคือเสียงที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อหูของเรา อย่างเช่นเสียงดังมากเกินไป หรือเสียงที่ทำให้เกิดความรำคาญนะคะ อย่างเช่นเสียงยุงบินบริเวณหูของเรานะคะ เสียงคนคุยกันในขณะที่เราตั้งใจอ่านหนังสือ อย่างนี้ก็ จัดเป็นมลพิษทางเสียงได้นั่นเองนะคะแล้ว อันตรายที่เกิดจากหูก็อย่างเช่นการเราที่การที่เราไปอยู่ในบริเวณที่มันมีเสียงดังมากๆ อย่างเช่น เขาทำถนนมีเครื่องเจาะขุดถนนแบบนี้นะคะต่อไปไปดูกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ เสียงดังเสียงค่อยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ การทดลองตอนที่หนึ่งนะคะ ในหนังสือเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์มีกล่องแล้วก็ถั่ว ต่อไปเราจะมาหาการเกิดเสียงดังเสียงค่อยกันนะคะ โดยคุณครูมีลูกแก้วแล้วก็กล่อง เราจะมาดูว่าเราจะมีวิธีการไหนบ้างที่ทำให้มันเกิดเสียงดังเสียงค่อยแตกต่างกัน อันที่หนึ่ง คุณครูจะเขย่าลูกแก้วด้วยแรงที่ปกติหนึ่งครั้ง เรามาฟังกันเลยนะคะ อีกรอบนะคะ ต่อไปคุณครูจะเขย่าลูกแก้วหนึ่งครั้งด้วยแรงที่มากกว่าเดิมนะคะ อีกรอบนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามันมีแรงที่เกิดเสียงดังเสียงค่อยแตกต่างกัน การเขย่า รอบที่หนึ่งและรอบที่สองเกิดเสียงดังเสียงค่อยแตกต่างกันใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาสรุปกันดูสิคะว่าทำไมมันถึงเกิดเสียงดังเสียงค่อยแตกต่างกันนั่นเองค่ะ จากการทดลองเราจะเห็นว่าการเกิดเสียงดังเสียงค่อยแตกต่างกันนั้นขึ้นอยู่กับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะ ค่ะ จากกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ เสียงดังเสียงค่อยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ อ่ะ นักเรียนลองมาสรุปกันเลย เขย่าด้วยแรงน้อยให้เสียงอะไรคะ เสียงค่อย อ่ะ จุดต่อไป เขย่าด้วยแรงมากให้เสียงดังนั่นเอง มาดูอีกรอบนึงนะคะ เนี่ย มาดูอีกรอบนึงคุณครูมีวิดีโอมาให้ฟังชัดเจนเลยค่ะ
ใช้แรงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
เห็นไหมคะว่าคุณครูใช้แรงไม่เท่ากัน ครั้งที่หนึ่งใช้แรงปกตินะคะ ก็ให้เสียงค่อย หลังจากนั้นครูให้แรงเพิ่มมากขึ้น มันก็เลยมีเสียงที่ดังขึ้นมากมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเกิดเสียงดังเสียงค่อยเกิดจากอะไรคะ พลังงานมาก และพลังงานน้อยจากแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมต่อไปสินะคะ การทดลองต่อไป
คะ เราจะมาทำการทดลองว่านอกจากพลังงานมากและพลังงานน้อยแล้ว ยังมีอะไรอีกที่ทำให้เกิดเสียงดังเสียงค่อยได้ค่ะ จากการทดลองนี้เลยนะคะ ทดลองตอนที่สอง อุปกรณ์ก็คือวิทยุหนึ่งเครื่องค่ะ
เสียงจากวิทยุ โดยเริ่มจากนำวิทยุไปวางไว้กลางห้อง ปรับปุ่มความดังของวิทยุให้มีเสียงดังขึ้น ทำให้เราได้ยินเสียงดัง
Little lamb, little lamb, Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.
ต่อมา ทดสอบโดยการปรับปุ่มความดังของวิทยุให้เสียงค่อยลง ก็จะทำให้ได้ยินเสียงที่ค่อย
Was sure to go.
อาจใช้แหล่งกำเนิดเสียงอื่นแทนวิทยุ เช่น โทรศัพท์มือถือ โดยปรับปุ่มความดังแล้วสังเกตเสียงที่ได้ยิน
Little lamb, little lamb, Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.
วิธีต่อมา ทดสอบโดยการเดินเข้าหาวิทยุ ซึ่งจะทำให้เราได้ยินเสียงที่ดังขึ้น หลังจากนั้นให้ลองเดินออกห่างจากวิทยุ ก็จะพบว่าเราได้ยินเสียงที่ค่อยลง
It followed her to school one day.
จากการทดลองนะคะ โดยบริเวณที่อยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียง พลังงานเสียงที่มาถึงหูเราจะมาก ทำให้เราได้ยินเสียงดังค่ะ ส่วนบริเวณที่อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงมาก พลังงานเสียงที่มาถึงหูเราน้อย จึงทำให้เราได้ยินเสียงค่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูการทดลองต่อไปกันเลยค่ะ นอกจากการที่เรามีพลังงานเสียงมาก พลังงานเสียงน้อย และระยะห่างของการอยู่ใกล้เสียงมากและใกล้เสียงน้อยแล้ว เรายังมีปัจจัยอื่นอีก ลองมาดูการทดลองนี้เลยนะคะ
ไปที่ระนาดแต่ละลูกนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่าทุกคนก็น่าจะสังเกตได้แล้วนะคะว่าการที่ครูไหมตีไปที่ระนาดแต่ละลูกเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำที่แตกต่างกันนะคะเนื่องจากลูกระนาดแต่ละลูกนั้นมีมวลแตกต่างกันนะคะจึงมีความถี่ในการสั่นที่แตกต่างกันด้วยนะคะคราวนี้ถ้าครูไหมตีไปที่ระนาดลูกเดียวกันด้วยแรงที่ต่างกันนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่างเช่นครูไหมตีไปที่ระนาดลูกสีเหลืองเนี่ยนะคะด้วยแรงที่แตกต่างกันสังเกตนะคะ อ่าทุกคนก็น่าจะสังเกตได้แล้วนะคะว่าการที่ตีไปที่ระนาดลูกเดียวกันด้วยแรงที่แตกต่างกันนะคะก็จะทำให้พลังงานในการสั่นของลูกระนาดนั้นแตกต่างกันจึงทำให้เกิดเสียงดังเสียงค่อยแตกต่างกันค่ะ
จากการทดลองนะคะ เราจะทราบได้ว่า ถ้าเกิดว่าใช้พลังงานแตกต่างกัน ก็จะให้เสียงดังเสียงค่อยแตกต่างกันค่ะ เมื่อเราทำกิจกรรมการทดลองครบแล้ว เราลองมาทบทวนความรู้สิคะว่าจากการทดลองเราได้ความรู้อะไรบ้างค่ะ
คิดว่านักเรียนกับทอสน่าจะสรุปได้แล้วนะคะว่าการเกิดเสียงดังเสียงค่อยนั้นขึ้นกับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะโดยแหล่งกำเนิดเสียงที่สั่นด้วยพลังงานมากจะทำให้เกิดเสียงดังมากกว่าแหล่งกำเนิดเสียงที่สั่นด้วยพลังงานน้อยค่ะ
กันเลย
และการได้ยินเสียงดังหรือเสียงค่อยขึ้นอยู่กับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงที่มาถึงหูผู้ฟังนะคะโดยถ้าพลังงานเสียงมาถึงหูผู้ฟังมากนะคะจะทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงดังค่ะ และถ้าพลังงานเสียงมาถึงหูผู้ฟังน้อยนะคะก็จะทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงค่อยนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะ การเกิดเสียงดังเสียงค่อยในวันนี้เราเราทำการทดลองไปแล้ว ฉันรู้อะไรบ้างนะคะอ่ะแหล่งกำเนิดเสียงมีพลังงานในการสั่นน้อย และพลังงานเสียงที่เดินทางมายังหูผู้ฟังน้อยให้เสียงอะไรคะ ให้เสียงอะไรเอ่ย ให้เสียง ให้เสียงค่อยนั่นเองนะคะ ต่อไปแหล่งกำเนิดเสียงมีพลังงานในการสั่นมาก และพลังงานเสียงเดินทางมายังหูผู้ฟังมากก็คือให้เสียงดังนั่นเอง เก่งมากนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาดูซิว่าการเกิดเสียงดังเสียงค่อยเนี่ย มีผลต่อความถี่อย่างไร มีความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะคะอ่ะต่อไปเลย
ไปนะคะ มาดูเกร็ดน่ารู้กันค่ะแอบเสียงดังเสียงค่อยเกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนดูวิดีโอ สิงโต ครูถามหน่อยค่ะว่า สิงโตมีเสียงอะไรคะ เสียงดังหรือเสียงค่อยคะ อ่า สิงโตมีเสียงดังใช่ไหมคะ แล้วถ้าเสียงดังคือสั่นด้วยพลังงานมากใช่ไหมคะ แล้วคุณครูถามหน่อยว่าความถี่ล่ะ ความถี่เป็นยังไงคะ ความถี่มากหรือความถี่น้อย อ่า เสียงของสิงโตสั่นด้วยความถี่น้อยนั่นเองก็คือให้เสียงต่ำค่ะ แต่พลังงานเสียงมากก็เลยให้เสียงดังนั่นเองอ่ะ ต่อไปไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเสียงที่ก่อให้เกิดมลพิษทางเสียง มลพิษทางเสียงก็คือเสียงที่เป็นอันตรายต่อหูกับเรา และเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญนะคะ มาดูซิว่าตัวอย่างที่ครูนำมาในวันนี้คือเสียงของยุงนั่นเองไปฟังกันเลยเสียงของยุงนะคะ นักเรียนดูซิว่าเสียงของยุงเนี่ยมีพลังงานมากหรือพลังงานน้อยคะ มีพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง มากหรือน้อยคะ อ่า มีพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงน้อยนั่นเองก็เลยมีเสียงค่อยใช่ไหมคะอ่ะแล้วความถี่ล่ะ ความถี่ในการสั่นมีมากนั่นเอง เสียงของยุงก็เลยให้เสียงสูงนะคะอ่าเพราะฉะนั้นความดังให้เสียงค่อยนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้จัดเป็นมลพิษทางเสียงไหม จัดเป็นมลพิษทางเสียง เพราะว่าเสียงที่ยุงบินเนี่ยเป็นเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญกับหูเรานั่นเอง ต่อไปนะคะ เรามาดูซิว่าวันนี้เราเรียนเรื่องของเสียงดังเสียงค่อยเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ย เรารู้อะไรบ้างค่ะ มาดูข้อความสองข้อความค่ะ อันที่หนึ่งแหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยพลังงานในการสั่นน้อยและเสียงเดินทางไปยังหูผู้ฟังน้อยนี่เป็นเสียงอะไรคะ สีเหลืองให้เป็นเสียงอะไรคะ นักเรียนคิดว่าเป็นเสียงดังหรือเสียงค่อยคะ อ่า สั่นด้วยพลังงานน้อยต้องเป็นเสียงค่อย เพราะฉะนั้นสั่นด้วยพลังงานมากต้องเป็นเสียงดังแน่นอนค่ะ อ่า ต่อไป พิษทางเสียง มลพิษทางเสียงหมายถึงเสียงที่เป็นอันตรายต่อหูของเรานะคะ หรือเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญกับหูของเรานั่นเอง ตัวอย่างเช่นเสียงที่ก่อให้เกิดอันตรายกับเยื่อแก้วหูของเราก็คือเสียงดังใช่ไหมคะ เสียงดังมากเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล ขึ้นไปนั่นเองนะคะ แล้วก็เสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญอาจจะเป็นเสียงค่อย อาจจะเป็นเสียงแหลม แต่ทำให้เราเนี่ยเกิดความรำคาญก็จะเป็นเสียงยุงใช่ไหมคะ เสียงคุยกันในระหว่างที่เรานอนหลับ หรือเสียงเพื่อนหยอกล้อกันในระหว่างที่เราตั้งใจเรียนแบบนี้นะคะ เป็นต้น
ค่ะ วันนี้เนี่ยเราได้ทำการทดลองและเรารู้แล้วว่าการเกิดเสียงดังเสียงค่อยเกิดจากการที่แหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยพลังงานมากก็เลยให้เสียงดังใช่ไหมคะอ่าและการที่แหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยพลังงานน้อยก็คือให้เสียงค่อยนั่นเองนะคะอ่ะแล้วเสียงดังเสียงค่อยเนี่ยมันสัมพันธ์กับความถี่ไหมอ่ะไม่สัมพันธ์กันกับความถี่นะคะ ถ้ามีนักเรียนเรียนมาจากบทเรียนที่แล้วแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเสียงสั่นด้วยความถี่มากจะให้เสียงอะไรคะ เสียงสูงนะคะ ถ้าถ้าแหล่งกำเนิดเสียงสั่นด้วยความถี่น้อยจะให้เสียงต่ำนั่นเองหรือเสียงทุ้มนะคะอ่ะทีนี้ ถ้าเกิดว่า เสียงยุงล่ะ ยุงเราพูดไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราดูตัวอย่างไปแล้ว ยุงมีความถี่ในการสั่นของเสียงมาก ก็คือมีเสียงสูงใช่ไหมคะ แต่ว่ายุงจะมีเสียงค่อย เพราะว่าพลังงานจากแหล่งกำเนิดเสียงยุงตัวเล็กๆใช่ไหมคะ มีพลังงานน้อย เสียงที่เราได้ยินก็เลยเสียงค่อยนั่นเองนะคะ ต่อไปเสือ เสือเนี่ยตัวใหญ่มีพลังงานในการออกเสียงมากใช่ไหมคะ แต่ในการสั่นของเสียงเนี่ยมีความถี่น้อย จึงเสีย เอ่อ เสียงของเสือหรือสิงโตเนี่ยก็เลยให้เสียงต่ำนั่นเองนะคะ ให้เสียงต่ำแต่เป็นเสียงที่ ดังใช่ไหมคะ เพราะว่ามีพลังงานของแหล่งกำเนิดเสียงนี่มากนั่นเอง พูดไปพูดมานักเรียนงงไหมคะ ถ้างงนะคะ ใครงงหรือว่า ไม่เข้าใจระหว่างเสียงดังเสียงค่อย เสียงสูงเสียงต่ำนะคะ ไม่เข้าใจ เม้นไว้ข้างไว้ที่แสดงความคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวครูจะไปอธิบายเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะคะ เกี่ยวกับการเกิดเสียง เสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้ยังไง เสียงดังเสียงค่อยเกิดขึ้นได้ยังไง และก็มลพิษทางเสียง เป็นยังไงนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวครูจะทดสอบอ่ะอีกอันนึง ถ้าเกิดว่าวัตถุ มันมีมวลมากกับมวลน้อย อันนี้ไปทบทวนนะคะนักเรียน ถ้ามีมวลมากเสียงจะสั่น ความถี่จะสั่นได้น้อย ให้เสียงต่ำ ถ้ามีมวลน้อย อ่า ความถี่จะสั่นได้มากให้เสียงสูงนะคะ แต่ถ้าตีด้วยพลังงานที่แตกต่างกัน จะเกิดเสียงดังเสียงค่อยแตกต่างกัน ตีด้วยพลังงานมาก จะให้เสียงดัง ตีด้วยพลังงานน้อย จะให้เสียงค่อย แต่ถ้าตีด้วยพลังงานเท่ากันทั้งสองอัน จะให้เสียงที่ดังเท่ากัน โอเคไหมคะ อ่า ลองไปทบทวนดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ